ตามหาทีมงานครับ ตอนนี้ก็ วิ่งวนไปวนมาอยู่กับเจ้าอาร์มน้อยครับผม พาทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดเช่นเคยครับ <laughs> จวดอีหลีพี่น้องเลย ครับ ตอนนี้ก็ วนไปวนมาอยู่เนี่ยครับ เพราะว่ามันสลับซับซ้อนมากเลยเส้นทางเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองไม้งามครับ เราเข้ามาทางโรงเรียนหนองไม้งามสองนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทีมงานอยู่ตรงไหน กำลังวนรถหาอยู่ครับ เพราะว่าผมไม่รู้ผมก็วิ่งตามเจ้าอาม คนที่รู้ไปก่อนแล้วครับ เสียบอย ไปไม่รอเลยอ่ะ โอ้โหเอ้ยเสียบอยนี่ ตอนนี้ก็เจ้าอามน่าจะโทรถามทางครับ <laughs> โอ้นู่นไงป่าปาล์มอยู่ลึกๆนู่นนะอ่ะอามมัน เอ้ย ลงอีกแล้วมั้งเนี่ย นั่นไง นู่นผมเห็นป่าปาล์มอยู่นู่นนะครับนู่น กำลังถอยรถกลับมาครับ เอาไง อามเอ้ย เอ็งพาพี่หลงไปทั่วเลย <laughs> เอาเดี๋ยวผมไปกลับรถก่อนครับ ไอ้ตรงนู้นเปล่า อามตรงนู้นอ่ะ เออ นั่นว่าแล้วผมเห็นป่าปาล์มครับ พี่ก็ว่าอยู่พี่มองเห็นป่าปาล์มอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ใช่ไหมน่าจะเป็นป่านั่นนะนะไอ้ลูก
ตรงนี้มันจะมีคลองตรงนี้ไม่มีคลองหรอก
เออลูกพี่เองก็วิ่งตามตูดเลย
เลี้ยวซ้ายเนาะมันก็ซ้ายเราเหรอไม่ใช่ซ้ายนี่หรอก
พี่เนตรก็วิ่งตามตูดอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ <laughs> วิ่ง หลงหลงวิ่งหาทีมงานพี่เจอแล้วทีนี้ โอ้โหเสียเนตรก็วิ่งตามอย่างเดียวแล้วเสียเนตรนี่ <laughs> ลูกน้องพาไปครับ นี่นี่นี่ต้องไปทางนี้ครับ นี่ป้าย ป้ายเศษยางยางก้อนเนี่ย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 เอา เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอ้ย ตายห่าเลยอย่างนี้ เราไม่รู้ครับ เราไม่รู้เส้นทาง คนไม่รู้คือคนไม่ผิดครับ เอาวะ นี่ไงคลองครับนี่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 คลองน้ำ จะไม่รู้ว่าจะเป็นป่าปาล์มไหนนะ มาดูกัน มันจะใช่ไหมเราจะมาถูกไหม อ้าว ใช่แล้ววะ งานงอกกันนะครับถ้าไม่ใช่นี่ หาที่กลับรถอีกเลยนะ ใช่หรือ พี่น้องเอ้ย เราจะข้ามเขมรแล้วนะเนี่ย มันจะหลงทางไปเขมรนู่นน่ะ <laughs> นี่อันนี้ก็แถบตะเข็บชายแดนแล้วนะครับ พากันมาเนี่ย โอ้เอาแล้วสิตามหาทีมงานโทรหนึ่ง เกือบข้ามไปเขมรเลยเนี่ย ไหนเนาะ คนรู้เส้นทางก็ดันไปก่อน ไม่รอกันเลย อยู่ไหนอะทำไมมันไม่มีรอยรถวิ่งเลยวะ งานนี้ใช่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยมันมีคลองส่งน้ำ มันอยู่ตรงไหนวะ ต้องให้เจ้าอามไปก่อนครับเพราะเจ้าอามรู้ ผมไม่รู้ครับ โอ้ย มีมั่งไหมเนี่ยที่จะไปไหนแล้วจะไม่หลงเนี่ย <laughs> เออ วันนั้นไปบ้านจะรวย ทั้งทั้งที่ไปอยู่ประจำก็หลง เลี้ยวเข้าผิดซอย ไปกลางคืน วันนี้มาหนองไม่งาม ก็หลงอีกโอ้ยเท่าแก่โทรมาครับ